สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายต้องบอกว่าองค์นี้สวยจริงนะครับเนื้อนี้โอ้โหออกเป็นเนื้อทองผสมเลยนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อแบบทองผสมเลยนะครับพี่ๆอ่าถ้าเป็นคนเซียนรุ่นเก่าๆโบราณโบราณเขาก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์อ่าเนื้อทองผสมหรืออ่าเนื้อทองดอกบวบนะพี่นะอ่าต้องบอกว่าองค์นี้โอ้ คุ้มค่าแก่การสะสมมากนะครับพี่นะคุ้มค่ากับการสะสมมากจริงๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับพี่ๆจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยไปรับชมกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมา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 ชมกันเลยนะครับพี่ๆนะอ่า เดี๋ยวแกะกรอบให้ดูพี่แกะกรอบให้ดูดูความสวยงามอ่าที่เขาทะลุกรอบก่อนนะพี่นะต้องบอกว่าความสวยงามเนี่ยทะลุกรอบเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม ปากจมูก ตานะครับมีเม็ดขี้ตาเห็นไหมอ่า ริ้วจีวรนะครับนี่องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะพี่นะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ต้องบอกว่าเป็นพระที่โอ้โห สวยดูง่ายคมคลาสสิกมากพี่เป็นพระที่สวยดูง่ายและก็คลาสสิกจริงๆนะครับพี่ๆนะอ่าเส้นนะครับเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์สี่ชายนะครับหนึ่งสองสามสี่บางท่านนะครับอาจจะเรียกว่าพิมพ์สี่ชายนะครับ จีวรสั้นนะครับบางท่านก็จะเรียกอย่างนี้นะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับอ่าริ้วจีวรฝั่งนี้ไม่นับนะพี่นะไม่นับนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหต้องบอกว่า พระองค์นี้นะพี่นะโอ้โหเนื้อเห็นไหมเนื้อแบบออกเหลืองเป็น เนื้อทองผสมเลยนะพี่นะเนื้อออกเหลืองเป็นทองผสมเลยพี่เห็นไหม อ่าบางท่านบางเซียนรุ่นเก่าๆเขาจะเรียกว่าเนื้อทองผสมหรือเนื้อทองดอกบวบนะพี่ๆนะเห็นไหมโอ้โหองค์นี้สวยจริงองค์นี้สวยจริงนะครับอ่า คุ้มค่าต่อการสะสมนะพี่นะต้องบอกเลยนะครับ อ่าเห็นไหม อ่านี่ ขนาดยังอยู่ในกรอบนะพี่นะยังสวยทะลุกรอบเลยอ่ะใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคุ้มสุดๆองค์นี้คุ้มจริงๆคุ้มสุดๆคุ้มจริงๆนะพี่เห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ ใบหน้าเห็นไหมครับ จมูกเห็นไหม ปากนี่ โอ้ปากนี่เป็นร่องเลยนะพี่นะ เป็นร่องลึกเลยนะครับ คางซอกคอลึกเห็นไหม มุมนี้นะครับ มีรอยจิกเห็นไหมครับพี่ มีรอยจิก อ่า ใบหูครับ ติดชัดเจนนะครับ ตานะครับ นี่เม็ดตาจะเป็นตรงนี้นะครับ เม็ดตา ร่องตายังมีร่องนะพี่นะ ตรงนี้มีเม็ดตาอีกเม็ดนึงอ่า พิเศษเลยนะครับ ปกติจะมีแต่ข้างนี้นะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเกิดจากใน หุ่นเทียนหรือในเบ้านะครับ อ่า เห็นไหม แต่เราดูพิมพ์ทรงเห็นไหมครับพี่ เห็นไหม พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเห็นไหม นับทางฝั่งนี้นะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นไหม มีหลุมบางองค์ก็หลุมลึกเลยนะพี่นะ อ่า แต่ตรงนี้ต้องมีเห็นไหม คล้ายๆจะเป็นหลุมอยู่เนี่ย แต่พระองค์เนี้ยเป็นสภาพที่ผ่านการใช้ เป็นพระที่ผ่านการใช้แล้วเนื้อพี่จ๋า องค์จริงเนื้อนี้เลยนะพี่นะ องค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับ องค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับ เห็นไหม เส้นพวกนี้ก็ยังคมๆเห็นไหม อ่า เส้นพวกนี้ยังคมๆนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ เนื้อนี่โอ้โห เนื้อออก เนื้อออกทองผสมเลยนะ เนื้อออกทองผสมเลยนะ อ่า องค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าต้องคนมี อ่า บารมีจริงๆนะครับ ต้องมีคนบารมีจริงๆ ถึงจะได้ไปครอบครองนะ องค์นี้ต้องบอกเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะพี่นะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถามว่าสูงไหมครับพี่ สูงนะครับ สูง แต่ อ่า ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยพี่ องค์นี้เป็นสวยคลาสสิกแล้ว ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับพี่นะ พิมพ์ขี้ตาสีชายเล็กนะไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูเนื้อหากันนะพี่นะ อ่า เบื้องต้นนะครับ อ่า ไม่ว่าใครนะครับ หยิบกล้องขึ้นมาต้องส่องใบหน้าเห็นไหม ส่องใบหน้าเห็นไหม จมูกเห็นไหม ยังเป็นสันลักษณะโด่งๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหม ปากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปากลึกเลยนะครับ อ่า ซอกคอลึกนี่ ตรงนี้มีรอยจิกเห็นไหม มีรอยจิก บางองค์ก็จิกลึก บางองค์ก็จิกตื้น แต่ต้องมีนะพี่นะ เส้นริ้วจีวรเห็นไหมครับ แล้วดูเนื้อพี่เห็นไหม เนื้อเขาเนี่ย เนื้อเขาเนี่ยออกเป็นใหญ่ๆพี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่แตกลายสังคโลกเลยเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหม อ่า เนื้อนี่เป็นใหญ่ๆตามมุ้งนะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เนื้อจริงเป็นเนื้อนี้เลยนะ องค์จริงเนื้อนี้นะพี่นะ องค์จริงเนื้อนี้นะครับ เห็นไหม ดูเนื้อดิครับพี่ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยดำๆพวกเนี้ย พวกเนี้ยดำๆพวกเนี้ย เป็นขี้เบ้าหรือเม็ดแร่นะพี่นะ เป็นขี้เบ้าหรือเม็ดแร่ที่เขาเรียกกันนะพี่นะ เป็นขี้เบ้าหรือเม็ดแร่ที่เขาเรียกกันนะครับ นี่เห็นไหมดำๆเนี่ย พวกเนี้ย เนี่ยตามแขนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียก นี่ตรงคางนี่ก็มีเม็ดนึงนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆนี่พี่ เนี่ยองค์เนี้ยมีเม็ดแร่เม็ดขี้เบ้านะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมด้านข้างนะครับพี่ด้านข้างก็มีตะเข็บข้างเห็นไหมครับ ตะเข็บข้างเห็นไหม อ่าตะเข็บข้างข้างหลังเนี่ยจะเล็กข้างหน้าจะใหญ่นะพี่นะตะเข็บข้างเห็นไหม เนี่ยดูเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าจะเนื้อเยอะข้างหลังจะเล็กนะครับเนี่ยตะเข็บข้างก็ขึ้นฝั่งนี้นะพี่นะเห็นไหม ร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหม นี่ขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นมานี่ผ่านมานี่นะครับ อ่าบนศีรษะนะพี่นะบนศีรษะก็มีเห็นไหมเม็ดขี้เม็ดแร่เม็ดแร่เม็ดขี้เบ้าเห็นไหมครับเนี่ยมีรอยหลุมมีรอยโอ้โหต้องบอกว่าเห็นไหมเนื้อบอกย่นๆเลยนะพี่นะเนื้อย่นๆนะครับอ่า ขอคนนะครับขอคนปิดจริงโอนจริงอ่าชอบจริงค่อยทักมานะพี่นะอ่าเห็นไหมตรงนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเม็ดกรวดเลยนะพี่ อันนี้เห็นเป็นเม็ดกรวดเลยนะครับ นี่เป็นเม็ดแร่เม็ดขี้เบ้านะครับ เห็นไหมครับดูผิวพรรณเห็นไหมพี่ อ่าเนี่ยครับผิวพรรณเห็นไหมเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้เลยนะเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้เลยนะนี่สีชายเล็กเขาจะเป็นเส้นนี้นะ และอีกตรงนึงนะครับเส้นนี้เขาจะเชื่อม เส้นนี้เขาจะยาวเนี่ยมีเนื้อเกินเชื่อมมาเนี่ยเห็นไหมเชื่อมสังคติเลยนะครับเส้นเนี้ย เนี่ยเขาเรียกสีชายเล็กนะพี่นะเห็นไหมครับ โอ้โหดูเนื้อที่พี่ๆจ๋าเนื้อแบบนี้นะครับคนโบราณเขาเรียกเนื้อทองผสมเลยนะ เนื้อทองผสมหรือเนื้อทองดอกบวบเลยนะพี่นะเห็นไหม เนื้อจริงเนื้อนี้เลยพี่คุ้มค่าแน่นอนพี่องค์ผมบอกเลยนะครับองค์นี้อ่าผมเปิดที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทถามว่าราคานี้ต่อรองพูดคุยกันได้ไหมอ่าต่อรองพูดคุยกันได้พี่ ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับไหวเท่าไหร่สู้ได้เท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับไหวเท่าไหร่สู้ได้เท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับพี่ๆนะอ่าราคาเปิดกับราคาซื้อขายเนี่ยมันอยู่ที่สองคนนะครับผู้ซื้อกับผู้ขายพี่เราจะคุยกันนะครับพี่ๆนะอ่าเดี๋ยวมาดูใต้ฐานนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับนี่ ใต้ฐานก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้เลยนะครับพี่มันมีทั้งเป็นแอ่งและก็เนื้อเต็มนะพี่นะอ่าถ้าเป็นหลุมๆแบบนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นเห็นไหมมีพวกเป็นเนื้อเกินนะครับนี่เป็นเม็ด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 นะครับบางองค์ก็เม็ดเต็มตูดเลยก็มีนะครับอันนี้น่าจะเป็นขี้เบ้านะข้างในเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นดินเบ้าเลยนะพี่นะ นี่น่าจะเป็นดินเบ้าเลยนะครับนี่ข้างในนะครับ เห็นไหม นี่ก็จะมีการแต่งตะไบเห็นไหมครับพี่ตูดนะครับอ่าเนื่องว่าพระผ่านการใช้มาก็ตูดก็จะออกเรียบๆนะครับร่องรอยตะไบก็เห็นอ่าลางๆนะครับพี่ๆนะไหมอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าก้นธรรมชาตินะพี่นะก้นธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้นะครับก้นธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม อ่า ต้องบอกว่าพระองค์นี้โอ้โหดูง่ายสบายตานะครับดูง่ายสบายตาเนื้อหานี่ต้องบอกว่าเป็นเนื้อแบบทองผสมเลยนะพี่นะเป็นเนื้อทองผสมเลยนะครับพี่ๆราคานี้สำหรับผมเปิดไม่แพงนะพี่นะอ่าสำหรับราคาเนี้ยไม่แพงพี่อ่า ก็ต้องบอกว่าต้องคนที่ชอบนะครับชอบจริงๆนะครับพี่ๆนะคนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยราคาสูงขนาดไหนเขาก็ต่อนะพี่นะเขาก็อยากได้เขาก็ต่อนะครับพี่ๆเห็นไหม ทุกราคานะพี่นะทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เอา สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ๋อองค์นี้นะครับน้ำหนักสุทธินะพี่นะอ่าเจ้าของเดิมเขาชั่งไว้นะครับน้ำหนักสุทธิเจ้าของเดิมเขาชั่งไว้นะครับ สิบแปดจุดหก กรัมนะครับ สิบแปดจุดหก กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักที่มาตรฐานนะครับพี่ถือว่าเป็นน้ำหนักที่มาตรฐานเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับเจ้าของเขาชั่งไว้นะพี่นะ สิบแปดจุดหก กรัมนะครับเจ้าของเขาชั่งไว้นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆดูริ้วจีวรต่างๆแล้วดูเนื้อดิครับโอ้โหองค์นี้นะเนื้อแบบธรรมชาติสุดๆนะพี่ธรรมชาติสุดๆแล้วมีพระก็มีเม็ดแร่เม็ดขี้เบ้านะครับพี่ๆคุ้มนะครับคุ้มค่ากับการสะสมแน่นอนคุ้มแน่นอนครับพี่กับราคานี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทอ่าสนใจยังไงโทรมาพูดคุยกันนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ